วันนี้มาทำจำนวนไอ้ต้นไม้ที่ว่าด่างน้อยนะก็คือไม่อยากขายเสียเวลา ถ้าขายคือขายเพลงขายไม่ออกอยู่แล้วก็คือแยกทำจำนวนนี้ว่า มาอยู่ในกระถาง12 นิ้วตอนนี้ก็กอใหญ่มากเลยนอใหญ่ๆเลยซ้ำนอ เนี่ยครับ จับยกยอดอันจินตาแยกนอได้เลย เพื่อว่าเกิดใบไม้อะไรมันนี่เพื่อได้ช่วยมั่งเพื่อมีนอเพื่อช่วยพอได้ขายได้ราคาแล้ว เราผมก็ทำจำนวนไว้เรื่อยแบบนี้ครับ เนี่ยจับเอาออกมาจัดกระลางดินลางทรายนะครับเนี่ยนอนี้นอเล็กก็คือนอใหญ่นะนอนี้ ไม้ใหญ่ๆไปแต่ละนอเนี่ยนู้ มีอยู่นอช่วยอย่างเรงเลยครับช่วยจังแน่นอน ไม่รู้ว่า ใครเอามั่งไหมถ้าใครเอาก็ทักมาได้นะนอติช่องอะไรนอช่วย ในนออื่นไม่ค่อยต่อไรก็คือผมก็เลยว่าไม่อยากให้เอามาแยกทำจำนวนไว้คอยกันหลุนลูกหลุนล้านเนาะ ดีว่าค่ายเสียราคาถูกไหมครับ เนี่ยลางลองเล่ได้กีตาร์นะ แต่ข่าวผมเล่เร็ว สิบตาไม่พลัดแน่นอนครับไอ้ ตอนนี้ เดี๋ยวผม นี่ผมไม่ใจเกยอันนั้นนั่นแหละนี่ผมเพิ่งมานี่แหละก่อนประมาณหนาวพี่เดี๋ยวนี้ก็ลองเล่แล้ว ว่าเลี้ยงไม้มาตั้งหลายปีอ่ะนั่นแบบนี้หนาวไหม ผมมันไม่ใช่ต้นไม้ที่ด่างจัดกันไม่ต้องเสียได้ ลองผิดลองทุกไปเพื่อครับ เพราะว่าถ้ามาเรื่องผสมดอกผสมเกสรนั้นผมโอเคเลย คือว่าได้ประมาณนึงแต่เรื่องไอ้ปอชินตานี่ผมไม่ค่อยถนัดอะไรผมเกี้ยนหนาวบางทีไอ้ไม่ใช่ว่าหนาวแล้วจำเลยก็หนาว แล้วนี่ผมจำในโคมเลยที่การแยกจำก็คือตั้งเรีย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 งแล้วก็ ไอ้จำไม่หายเราเลยเดี๋ยวผมเอาได้โคมไม่หายเลยนี่ ที่การตามมายุ่งยากครับ นี่เห็นไหมเอาดินมาถึงก็ตั้งมานั้นเลยครับไม่ต้องกว้างอะไรลึก เล่ที่รอไปหนาวเดี๋ยวรอติดตามกันว่าผมมีทำหนาวไหม เพราะผมก็ไม่รู้จำแบบไหนมือในก่อนเคยจำใส่แก้วใส่ตู้อบใส่แก้วอบหมุนหนาวจ้า ซึ่งเคยมีเพื่อนตามเมื่อไรว่าใช้ผมไม่ทำจินตามั้ง ผมมองตรงผมเคยจำแล้วมันหนาวผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำก็คือไม้ผมส่วนมากก่อนหน้านี้เป็นไม้นอกพี่ แต่ตอนนี้คือมันด่างน้อยซึ่งผมว่าตามันก็มาใหญ่เลยรักเต็มก็ตั้งมา มายกยอดว่า นี่นอที่ได้มาผมจำไม่หายเห็นไหมครับ เอาใส่ตั้งใส่ดินไม่ต้องทำอะไรมากมายถ้ามีรักก็ ใส่ต่างรักมานั้นเลยตัดใบถุงมั่งย้ายใบมากเองมันได้เลี้ยงลำต้นนี้ได้สร้างรักไหม เนี่ย ใช้ตั้ง8 นิ้วเลยครับ ทำไมหาย นะครับเอาดินใส่ดินก็ดินเนี่ยของผมไม่มีอะไรมากมีขี้งัวที่ว่ามักวายแล้วก็ขาวซัด แล้วก็หินภูเขาไฟฐานนะครับเนี่ยยอดไม่มีรักเลยนะผมจำ เห็นไหมแล้วก็ไม่ได้อบนะครับนะ
แต่บางทีก็ดูทางโซ
ได้เป็น
ไม่ขึ้นมา
เอาไม่ขึ้น นี่ครับแยกเมื่อกี้เอามาไว้นี่เลยชำแบบไม่ต้องอบกันเลยครับ อันนี้ไม้อันนี้ยอดนะ นี่นอครับ นี่นอนะ อันนี้ด่างหน่อยแค่ไม่ออกก็เลยแยกทำจำนวนไว้ไปคัดลูกเอาแล้วก็นอนี่ใช้ได้ครับ เอาเลยนะว่ากี่วันต่อคืน